ก็สวัสดีนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพูดถึง SQL นะครับ SQL จริงๆก็คือ Structure Query Language นะครับ ความหมายของคำว่า SQL นะครับ เราจะแบ่งเป็น สาม ความหมายด้วยกันนะครับ S ตัวแรกก็คือ Structure Structure ก็คือโครงสร้าง โครงสร้างที่มีรูปแบบ แล้วก็ Q ก็คือ Query Query ก็คือการอ่าน การเขียน การอัปเดต การลบนะครับ ของชุดข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็ language ก็คือภาษานะครับ พูดง่ายๆก็คือคำว่า SQL นะครับ เวลาเราพูดในเชิงของการ coding เราจะบอกว่า Database ที่มีโครงสร้าง โอเคนะครับ แล้วการอ่านข้อมูลเขียนข้อมูลเราก็จะบอกว่า query query database อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วตัว SQL ก็คือคำย่อของมันก็คือ Structure Query Language นะครับ เป็นภาษาที่ทำงานเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลที่มีข้อมูลเชิงสัมพันธ์เขาเรียกว่า Relation Database นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลที่เป็นแบบเปิด ระบบแบบเปิดเนี่ยนะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือ เราสามารถที่จะเอาภาษา SQL เนี่ยนะครับ ไปทำการทำงานร่วมกับ Database ที่เป็นกลุ่มที่มีทั้งที่แบบมีความสัมพันธ์ แล้วก็เป็น Database ที่แบบเปิดนะครับพูดง่ายๆก็คือเวลาเราจะทำข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะใช้ SQL เป็นตัวกลางในการสื่อสาร Relational Database คือระบบฐานข้อมูลเชิงปฏิสัมพันธ์นะครับ คือมันจะอยู่ในรูปของตารางนะครับ ในตารางเองมันก็ประกอบไปด้วยแถวนะครับ แถวก็คือ row นั่นเอง เป็นแถวที่บอกคุณลักษณะว่าในแถวเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่แถวที่ศูนย์ แถวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามชุดข้อมูลของของ table นั้นนะครับ แล้วก็หลักหลักหรือคอลัมน์นะครับ ในคอลัมน์เองมันก็จะบอกว่าคอลัมน์นี้คือคอลัมน์ของ ไอ ดี นะ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็คอลัมน์ของ user ที่มี admin user test ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่เก็บ password นะครับ ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง คอลัมน์ที่เป็น ไอ ดี underscore regis นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็น หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือข้อมูลในเชิง table เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ประโยชน์ของภาษา SQL นะครับ มันใช้ทำอะไรได้บ้าง ก็คือ หนึ่ง ก็คือสร้างฐานข้อมูลและตารางนะครับ ฐานข้อมูลของเราเป็นฐานข้อมูลในรูปแบบของตารางนะครับ เพราะว่าฐานข้อมูลของ SQL ก็คือเป็นฐานข้อมูลที่แบบมีโครงสร้างตายตัว เพราะฉะนั้นโครงสร้างของมันจะอยู่รูปของตารางนะครับ หรือ table นั่นเองนะครับ แล้วก็ สอง ก็คือสนับสนุนการจัดการฐานข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยการเพิ่ม การปรับปรุงการลบข้อมูลพวกนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า query นะครับ สนับสนุนการเลือกใช้หรือค้นหาข้อมูลนะครับ คือมันสามารถที่จะ search สิ่งที่เราต้องการได้นะครับ เวลาเราเก็บฐานข้อมูล ถึงแม้ว่าฐานข้อมูลนั้นมันจะมีปริมาณมาก แต่ว่าเวลาเราอ้างอิงการสืบค้นข้อมูลนะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ ภายใต้ภาษา SQL นะครับ แล้วก็ชนิดหรือ SQL Data Type นะครับ ชนิดข้อมูลนะครับ ที่นำมาใช้ใน Database นะครับ หรือใน SQL ก็จะประกอบด้วยหลักหลักๆ ก็มี สี่ ตัวครับ ก็คือตัวแรกก็คือตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็จะมีตัวย่อว่า int นะครับ ตัวนี้เป็น int มาเรียกว่า int ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขในกลุ่มที่แบบจำนวนเต็มบวกพวกนี้นะครับ float นะครับ double bit boolean พวกนี้นะครับ อันนี้คือชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ชนิดข้อมูลที่เป็นตัวอักษรก็จะเป็น text medium text long text พวกนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นวันเวลาก็มี date date time time แล้วก็ year นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่แบบไม่มีโครงสร้าง ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นแบบอักขระนะครับ อักขระก็คือเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ไม่ตายตัวมันสามารถเก็บได้หมด ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอักษรวันเดือนปีนะครับ สัญลักษณ์พิเศษต่างๆนะครับ พวกนี้เขาจะเรียกว่าอักขระนะครับ มันก็จะเก็บข้อมูลในรูปของวาชาหรือ char นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้จักก็คือตัว RDBMS ก็คือ Relational Database Management System นะครับ ก็คือเป็นระบบที่จัดการ Database นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง SQL เนี่ยนะครับ เป็นสื่อกลางกับ Database คือ Database ที่เขาสร้างขึ้นมามันไม่ใช่มีแค่แค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่มีแค่บริษัทเดียวทำ มันมีหลายบริษัทที่ทำ Database ขึ้นมา แต่ว่าภาษาที่ใช้สื่อสารกันนั้นว่าภาษา SQL นะครับ ถ้าเราเข้าใจภาษา SQL แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะกระโดดไปใช้ Database ของยี่ห้อไหนบริษัทไหน มันก็สามารถทำงานร่วมกันได้ เพราะว่าตัวกลางในการเขียนคือภาษา SQL นะครับ อย่างตัวแรกนะครับเป็น SQL Server อันนี้เป็นของ Microsoft นะนะครับ Database มันคือ SQL Server ใช่ไหมครับ เป็นตัว Database มัน แต่ภาษาที่ใช้จัดการคือภาษา SQL นะครับ ตัวที่ สอง เป็น MySQL นะครับ อันนี้เป็นของ Oracle นะครับ เป็น Open Source ด้วยนะครับ แล้วก็ภาษาที่ใช้จัดการก็คือ SQL นะครับ หลักๆในในหลักสูตรนี้ผมจะพูดถึง MySQL นะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรี แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับ ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการทำระบบนะครับ เราจะใช้ MySQL นะครับ แล้วก็ SQLite นะครับ อันนี้ของ Google มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น PostgreSQL นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Database อีกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อีกบริษัทหนึ่ง อันนี้ก็เป็น Open Source เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว PostgreSQL นะครับ เรานิยมเอาไปทำพวก GIS มากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถที่เก็บพิกัดทางด้านภูมิศาสตร์สารสนเทศได้นะครับ แล้วก็มีอีกอื่นๆนะครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู รูปแบบของตารางหรือ table กันนะครับ ตารางที่เราจะใช้นะครับ ถ้าใครเรียนรู้เรื่องของ Excel มานะครับ ถ้าใครมีพื้นฐาน Excel นะ เวลาพูดถึงเรื่องตารางเราก็จะเข้าใจง่ายนะครับ ตารางใน Excel กับตารางใน Database นะครับ มันก็คืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่ารูปแบบในการเก็บหรือชนิดไฟล์จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับหนึ่งตารางจะประกอบไปด้วยหนึ่ง หนึ่งก็คือแถวนะครับ หรือ row นั่นเอง อีกหนึ่งก็คือหลักหรือคอลัมน์นะครับ แถว เวลาเรามองมานะครับ อันนี้มีกี่แถวครับ เริ่มนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ ก็มีสี่แถว แต่ว่าแถวแรกนี่คือแถวที่ศูนย์ เราจะไม่นับแถวแรกนะครับ เพราะแถวแรกเป็นหัวข้อ เป็น เป็นแถวหลัก เป็นตัวอ้างอิงทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแถวแรกนี่ก็คือแถวที่ศูนย์ แถวที่ศูนย์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ประกอบไปด้วยคอลัมน์นะครับ มีกี่คอลัมน์ครับ มีสี่คอลัมน์ใช่ไหมครับ มีคอลัมน์อะไรบ้าง คอลัมน์ ไอ ดี ใช่ไหมครับ คอลัมน์ user password แล้วก็คอลัมน์ ไอ ดี underscore list นะครับ อันนี้คือคอลัมน์มันนะครับ แล้วแถวที่หนึ่งล่ะ แถวที่หนึ่งก็จะมีหนึ่ง ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ ใน ไอ ดี ที่หนึ่งก็จะมีชุดข้อมูล user admin password หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ ไอ ดี underscore regis นะก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ แถวที่สองก็เหมือนกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยชุดข้อมูลนี้ อันนี้คือหนึ่ง table นะครับ ประกอบไปด้วยอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในตารางนี้ผมมีสอง table ใช่ไหมครับ table แรกก็จะเป็น table ที่เกี่ยวกับการเก็บ อันนี้เก็บ username password ที่ใช้ในการล็อกอินเข้าระบบใช่ไหมครับ แล้วก็ username password ที่ใช้ในการล็อกอินเข้าระบบเนี่ยนะครับ มันก็จะมี table ย่อยอีกนะครับ table ย่อยคือตัวข้างล่างนะครับ ที่บอกว่า ไอ ดี หนึ่งเนี่ยคือ admin นะ password คือหนึ่งสองสามสี่เป็นใครใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่าโอ้มันก็จะมีรหัสอ้างอิงคือ ไอ ดี underscore list นะครับ ตัวนี้นะครับ regis นะครับ นี่มันย่อมาจาก register นะครับ นี่อ้างอิงอยู่ว่าอันที่หนึ่งก็คือชุด ไอ ดี หนึ่งนี่นะครับ ก็คือ admin นะ password เป็นหนึ่งสองสามสี่ username คือ admin นะครับ position ก็คือหนึ่งสองสามสี่ office ก็คืออยู่ในกลุ่มของ ไอ ที นะครับ แล้วตัวอื่นล่ะ ตัวอื่น ไอ ดี ที่สองนะครับ username เป็น user นะครับ password เป็นหนึ่งสองใช่ไหมครับ แล้วก็อ้างอิง ไอ ดี สอง ไอ ดี สอง คือตัวนี้นะครับ ก็จะ full name อะไร full name ก็เป็น user นะครับ position ก็สิบสอง แล้วก็อยู่ใน office ที่เป็น เอช อาร์ นะครับ อันที่สามก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เป็น test สี่สามสองหนึ่ง แล้วก็ office ก็เป็น engineer นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของข้อมูลนะครับ มันก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นของสองตารางใช่ไหมครับทำให้เราสามารถที่จะเอาข้อมูลจากตารางชุดนี้นะครับ มาอ้างอิงตารางนี้ได้นะครับ อันนี้คือ Database ที่มีโครงสร้างแล้วมันมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสองตารางนะครับ มันมีมันมีแค่สองตารางไหมไม่นะครับ มันมีเยอะกว่านั้นนะครับ อยู่ที่เราออกแบบนะ อาจจะมีสาม table สี่ table หรือสิบ ยี่สิบ table ก็แล้วแต่เราเป็นคนออกแบบขึ้นมาว่าเราต้องการออกแบบให้ Database เรามีกี่ table นะครับ ส่วนในการติดตั้งนะครับ เพื่อใช้งานผมก็จะติดตั้งอยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ ตัวแรกผมจะติดตั้ง MySQL นะครับ ซึ่ง MySQL นะครับเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ หรือเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่จะทำ Database นะครับ MySQL เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source นะครับ แล้วภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่าง Database ก็คือเราจะใช้ภาษา SQL นะครับ ตัวที่สองนะครับที่ผมจะติดตั้งก็คือ DBeaver นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้บริหารจัดการ Database นะครับ เวลาผมสอนผมจะสอนผ่านตัว DBeaver นะครับ เวลาเรา query หรือเราทำการ select update database นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับในการทำนะครับ ก่อนที่เราจะไปพัฒนาระบบต่อนะครับ เราก็จะใช้ สอง ตัวนี้เป็นหลัก โอเคนะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ในการติดตั้ง MySQL ทั้งใน Windows ใน Mac แล้วก็การติดตั้ง DBeaver นะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ